บริษัทไทยบริดจสโตนจำกัดได้ดำเนินโครงการ Bridgestone Global Road Safety ในพื้นที่โซนภาคเหนือเป็นแห่งที่ 2 โดยคัดเลือกโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม 2 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ดำเนินกิจกรรม การเสริมสร้างความรู้ และทักษะด้านความปลอดภัยในการเดินทางสำหรับนักเรียน การดำเนินโครงการ Bridgestone Global Road Safety ได้รับความร่วมมือกับพันธมิตรที่มีความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ด้านการป้องกันอุบัติภัยบนท้องถนน มูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชีย AIP Foundation ประเทศไทย รวมถึงหน่วยงานราชการและสถาบันการศึกษา
ภายใต้โครงการ Bridgestone Global Road Safety
Today, I'm so glad, delighted to be here to support Bridgestone Global Road Safety Project.
เรามีเจตนารมณ์แล้วก็มีนโยบายมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ใครอายุ 15 ปีขึ้นไปยกมือ รู้ไหมเขาทำใบขับขี่ตอนกี่ปี แล้วทำไมยังไม่ไปทำ
การเกิดอุบัติเหตุทางถนนของคนมันเกิดจากปัจจัยด้านบุคคลถึง 94% ปัจจัยด้านรถเพียง 4% นะครับปัจจัยด้านถนนเพียง 2% นั้นสิ่งที่เราทำวันนี้คือว่าเรามาให้ความรู้กับเด็กเนี่ยเพื่อปรับวิธีคิดของนักเรียนนั่นเองสิ่งแรกที่เราให้คือเด็กควรจะได้รับรู้เรื่องของ ความเสี่ยงคืออะไรอันตรายคืออะไรแล้ววิธีการจัดการความเสี่ยงเบื้องต้นคืออะไรบ้างนะครับ
กระจายไปให้ล้อมรถเลย เด็กๆกำลังเข้าฐานนะคะ โดยที่ให้นักเรียนลองได้มีการตรวจสอบจุดอับว่าจุดบอดนะคะ ว่าตำแหน่งที่เขายืนนะคะว่าจุดไหนบ้างที่ถ้าเขาเป็นคนขับรถเขาจะสามารถมองเห็นจุดไหนได้บ้างที่ชัดเจนนะคะ บางจุดไม่สามารถที่จะมองเห็นได้
1 2 3 4
เป็นโอกาสดีของโรงเรียนมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ 7
ที่จะได้สร้างความตระหนักให้เกิดกับเยาวชน โดยเฉพาะยิ่งนักเรียนของเรา ที่จะได้เกิดความตระหนักในความปลอดภัยในการใช้รถถนน รู้บทบาทตัวเองว่าเราเป็นผู้ขับขี่รถโดยเฉพาะยิ่งรถจักรยานยนต์นะครับ ว่าต้องระมัดตัวเอง กับการที่เราต้องไปเผชิญกับผู้ขับขี่รถยนต์ รถที่มีขนาดใหญ่รถบรรทุก ที่เขาจะได้ดูแลความปลอดภัยของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงผู้ใช้ถนนด้วยความปลอดภัยอย่างเงี้ย
ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนทุกภาคส่วนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยดูแลความปลอดภัยของลูกๆในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยการใช้ชีวิตบนท้องถนนแล้วก็ ความปลอดภัยในโรงเรียน
ทั้งนี้ หลักสูตรอบรมการเสริมสร้างความรู้ และทักษะด้านความปลอดภัยในการเดินทางสำหรับนักเรียน นับเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลัก ภายใต้โครงการ Bridgestone Global Road Safety Project ที่สนับสนุนโดยไทยบริดจสโตนหนึ่งในผู้นำเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนของประเทศไทย